สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ทางบ้าน วันนี้ข้าพเจ้านำเสนอ พระสมเด็จวัดระฆังองค์มหาจักรพรรดิ วัตถุประสงค์เพื่อเปิดแบ่งปันสำหรับผู้ศรัทธาผู้แสวงหาพระสมเด็จแท้ถือ ผ่านการตรวจสอบจากสถาบันพระแท้ประเทศไทยมาแล้วแต่ละองค์ ข้าพเจ้าไม่ใช่พ่อค้าไม่ใช่เซียน เป็นบุคคลธรรมดา เกษียณอายุจากการทำงาน สะสมพระสมเด็จเหมือนชาวบ้านเขาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จไม่น้อยหน้าใคร ถึงกาลเวลาอยากเปลี่ยนมือเปลี่ยนผ่านผู้ใดศรัทธาสนใจ เบอร์โทรศัพท์ของข้าพเจ้าแท็กพรคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ